สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยายนวลสีห่ออัน ห่อหมูยอนะจ๊ะ หมูยอค่ะหมูยอนี่คือทำหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมแล้ว รสชาติอร่อยอยู่นะคะ แต่ว่ายายนวลว่าจะเพิ่มพริกไทยอีกบ่เนาะ เพิ่มพริกไทยอีกจักหน่อยก็จะอร่อยอยู่นะ ยายนวลเฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะบอกว่าอร่อยไหมแต่ว่าที่ยายนวลเฮ็ดชิมน่ะแซ่บอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเบิ่งท่าทางคือจังพริกไทยน้อยหน่อยยายนวลชอบกินพริกไทยเยอะๆไม่เป็นไรค่ะเที่ยวแรกเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ แล้ว วันหลังเราจะได้รู้ว่า อร่อยไหมแล้วค่อยเพิ่มเติม อันนี้นะคะ หมูยออุบลนะคะ สาวอุบล ขี่บกล กำลังห่อเด้อค่ะ หมูยอค่ะครั้งแรกครั้งแรกค่ะครั้งแรกหมูเนาะยายนวล ยายนวลห่อหมูยอนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง กระดาษเมื่อนี้ไปตองกล้วยจะไปเอามาจากกันบ้านเพื่อนเมื่อนี้จ้ะ เดี๋ยวยายนวลเช็ดมือก่อน ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเช็ดมือก่อนนะจ๊ะ โอ้ ฝีมือล้วนๆเลยค่ะเด้อ <laughs> ฝีมือล้วนๆนะคะ โอเคกันนะคะโอ้ย no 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 แบบนี้ไม่ได้นะคะคุณนวล โอเคทำแบบนี้ก่อนนะคะยายนวล ทำ เดี๋ยวกันด้วยค่ะว่าจะออกมารส ประมาณไหนนะคะครั้งแรก ถ้าอร่อยแล้วจะบอกนะคะ อันนี้คือหมูยอของยายนวลนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งห่อค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ใบตองยายนวลเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อใบตองนี้ เอามาวันนี้ โอ้ย ลืมยายนวลลืมเอาช้อนจุ่มน้ำ เอาช้อนจุ่มน้ำก่อนนะคะ ตะล่อมตะล่อมบ่เฮ็ดห่อใหญ่ค่ะจะได้แบ่งเพื่อนๆกินได้ เดี๋ยวเพื่อนๆรอมาชิมนะจ๊ะถ้าอร่อยเดี๋ยววันที่เก้า ยายนวลจะทำเองนะคะทำให้เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆกินนะคะ <laughs> อยากเห็ดค่ะอยากเห็ด ถ้าใครอยากซื้อสั่งซื้อกับน้องแพรนะจ๊ะ ของเจ๊นวลทำกินเองค่ะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ยายนวลทำทำกินค่ะ ไม่ได้ทำขาย เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง เป็นบอกคือเป็นห่อลูกอมบ่จ๊ะ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ้า ไหนจังห่อนี่มีโลนึงแล้วค่ะเนี่ย หมู เนื้อสัน เนื้อสันหนึ่งกิโล หมูสามสันครึ่งกิโลจากยายนวลเฮ็ดเนี่ย มีอย่างแน่อยู่ในนี่ ยายนวลใส่ ซอสแม็กกี้ แล้วก็คนอนะคะ แต่ยายนวลไม่มีคนอของ เออ ยายนวลไม่มีรสดีของไทยไม่ได้ซื้อมาวันนั้นไปแล้วลืม ยายนวลใส่คนอของอิตาลีแล้วจ้ะเด้อแต่ว่ารสชาติก็โอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้ายายนวลจะไปซื้อมาไว้เพราะว่า <laughs> กันจะเป็นแม่ค้าได้บ่เนี่ย คนไทยไก่บ้านก็แบบนี้แหละจ้า อยากกินอะไรต้องทำเองนะคะ ทำเองค่ะ นักเลงพออยากกินทำเองนักเลงพอก็คือยายนวลนี่แหละ โอเคค่ะ จักสิเป็นยังไงเรื่องครั้งแรกยายก็ฮู้ ยายนวลใส่ในนี่มีหมู หมู หมูเอ่อหมูบดยายนวลซื้อมาบดเองนะจ๊ะหมูเนี่ย หมูหมูเนื้อสันแบบล้วนๆงามๆเลยยายนวลซื้อมา ยายนวลซื้อมาแบบยำเลิศประเสริฐศรีมานี่เด้งนะคะ แล้วก็มาบดเองหมูสามชั้นก็บดเองค่ะ มันหมูก็บดเองค่ะมันหมูที่ใส่ ยายนวลใส่ผงฟูไปหนึ่งหนึ่งซองค่ะแล้วกับแป้งมันไป แป้งมันใส่ไปหาช้อนจ้ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ไอ้นี่ยายนวลกากะเอาได้จ้ะไอ้ เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าเป็นจังไง โอเคโอเคของใส่ยายนวลใส่กระดาษเปลืองเปลือง กระดาษ <laughs> กระดาษใส่เปลืองมากเลยใส่เลย โอ้ยห่อหน่อยๆค่ะแบบเยอะแยะโอ้ยดูหน้ามาดูมาม่าเหรอคะ อืมได้ยินเสียงมาม่าพูดมาม่าพูดคนเดียวเหรอลูก อืมน้องหมามาดูคุณยายนวล แหมมามิพูดคนเดียวใช่ไหมคะ เราก็หมาด้วยค่ะขอโทษ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่า เป็นจังไดเดี๋ยวจะออกเบิ่งให้สุกแล้วเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะไม่เอาค่ะลูก